สามคนกำลังลุยกันหนักๆข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ยโอ้โหดูแล้วโอ้โหโอ้โหไม่น่ารอด ไม่น่ารอดโอ้โหเห็นแล้วสยอง เงียบๆไว้นะปรสิตคุงนะห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นตายข้างล่างเฮ้ยข้างล่างนั้นเงียบๆหน่อยสิโอ้โห นั่นไงนั่นไงพูดแล้วไม่ทันขาดคำมันมาแล้วโอ้โหเอาละเอาละมันน่าจะตีแค่ข้างล่างใช่ไหมมันคงไม่มาหาเราใช่ไหมโอ้โหมันจะลากเข้าบ้านทำไมเนี่ย
เอาละครับทุกคนและตอนนี้ ผมหัวยุ่งและปรสิตคุงเราสองคนอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าอาไซเลนทาวซึ่งเป็นเมืองที่มีผีหูใหญ่หรือว่าผีรถทามิยาเลสึโก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้ว
เอาละแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันใน map ของ A Silent Town นะทุกคนนะซึ่งเป็น map ที่เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังนะโอ้นี่ไงเวลาเดินทีกับเพื่อมกับเพื่อม <laughs> นี่ไม้เบสบอลอะไรไม้เบสบอลแล้วเราก็ได้เล่นไปหน่อยแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าเราเพิ่งจะได้มาอัดกันจริงๆจังๆอีกทีนะครับทุกคนนั่นโอ้โห โอ้ what the hell โอ้โหกี่ตัววะนี่ <laughs> ว้ายทีเดียวเดี้ยงโอ้โหกูไม่ควรอยู่โอ้มันมาหากูแล้ว เฮ้ยดีดิเว้ยโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย stamina จะหมดโอ้โหทุกคนโดนแล้วเดี้ยงโอ้กูก็เดี้ยงเหมือนกัน เริ่มมาก็หาแล้วโอ้โหนี่ไม้เบสบอลก่อนเลย โอ้โหให้ตายสิโอ้นั่นโคมไฟนี่นะเขาอยู่บ้านนี้ก่อนละกันนะนายนะเขาเราอยู่ด้วยคนนะเพื่อนนะ
เนี่ยเขาบอกให้เราอยู่เงียบๆเลยนะกลางคืนเนี่ย
ถ้าเราส่งเสียงดังมันจะโผล่มาใช่ไหมปรสิตกูเฮ้ย นั่นคงไม่ใช่เสียงผีใช่หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ
เราลองย่องไปดูหน่อยสิว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้นั่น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 วุบวุบเฮ้ยเยอะโอ้โห
It was at this moment that Oliver knew. He fucked up.
โอ้โห แบบนี้มันอะไรกันเนี่ยปรสิตคุงไอ้โอ้โหโอ้โหอยู่นิ่งๆกูจะเป็นอะไรไหมเนี่ยโอ้โหอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆแล้วกันนะกู โอ้โอ้โอ้ เราไม่รู้เรากั้นหายใจอยู่เรากั้นหายใจอยู่ <laughs> เยอะ กั้นหายใจไม่รู้ไม่เห็น โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะโว้ยโอ้นั่นไม้เบสบอลไม้เบสบอลอย่างนี้นี่เองไม้เบสบอลมานี่มา โอ้นั่นมันมาแล้วมานี่เขาฟาดหน่อยอย่า เอานี่แน่ เอาดิเอากับเขาดิ มา ตีกันไปตีกันไป โอ้โหเปิดมาก็เดือดแล้วนี่มันเมืองอะไรกันเนี่ย
ดิบเถื่อนสุดๆไปเลย
โอเคเช้าแล้วเหมือนกับว่าไอ้เจ้าตัวหูใหญ่มันจะ reset รอบนึงแล้วนะ map นี้มันจะเหมือน map เจ้าเก็บเลยนะปรสิตคุงนะ
จริงด้วยฮะเพราะฉะนั้นเราคงต้องหาที่ฟาร์มสินั้นเนี่ย
แล้วว่าแต่ว่ามีอะไรให้เราฟาร์มบ้างนะโอ้นี่โอ้มาสิมาสิเราต้องตีให้เป็นจังวะโอ๊ยไม่ได้นี่แน่โอ้ โอ๊ยเอาโอ้โหอะไรวะโอ้ เฮ้ยสวัสดี FC โอ้โหส่งผมโกโจมาแต่โอ้โหโกโจตัวเหลือง นี่เลยไม้เบสบอลนี่เก็บขึ้นมาเลยนั่นแหละควักขึ้นมานั่นแหละถ้าเกิดว่านายเห็นเจ้าผีเลสโกนะนายก็ฟาดไปเลยนะ FC นะ แต่ถ้าเป็นไม่ได้เราก็ย่องๆไปก่อนละกันนะ FC นะ ตอนนี้เราเอาชีวิตรอดมาแล้ว3 นาทีครึ่งนาปรสิตคุงนะโอ้นี่ไงแอปเปิล FC เอาแอปเปิลไหม เฮ้ยตกใจโอ้มาแล้วเฮ้ยเย้ครบทีมครบทีมเอาแหละเราไปหาที่ปลอดภัยกันดีกว่านะ FC นะโอ้ โห ฟาดมันฟาดมันฟาดมัน นี่เรามีทีมนะเฟ้ย <laughs> เอาละหาบ้านด่วนเลยก่อนที่ฟ้าจะมืดเพราะฉะนั้นเอาหลังไหนดีหลังที่มันเล็กๆที่มันครอบคลุม
แต่เจ้าตัวพวกนี้มันพังกำแพงได้นะ
แล้วนายคิดว่าเจ้าเก็บมันพังกำแพงไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เออว่ะ
พูดอะไรพูดคนเดียว เอาหลังไหนดีหลังนู้นดีกว่า นั่น เอ้ยพระอาทิตย์ตกแล้วงานเข้าตรงนี้ตรงนี้เงียบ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 มืดแล้วมืดแล้ว โอเคเงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้เดี๋ยวเราจะถือไฟไว้แล้วกันนะโอเคอย่าให้มันได้ยิน
เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้แต่ว่าเราจะเงียบเอาไว้
อย่าส่งเสียงนะทุกคนนะ
สุมหัวสุมหัวเข้าไว้สุมหัวเข้าไว้ ดีมากเลยโกโจคุง เห็นไหมข้างนอกดูวุ่นวายแต่ว่าเราสงบสุดๆไปเลยล่ะ
สุดยอดแผนพวกเรานี่ยอดเยี่ยมสุดๆ
<laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย
โกโจใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้มันมากันมันแห่กันมาเลยนะมันจะแห่กันมานะมันจะมากันไหมเนี่ย ผมไม่มาหรอกมั้งนะโอเคโอเคเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าแบบเยอะ เย้ยเย้ย เย้ยนี่นะโอ้สองตัวโอ้มันมาแล้วโอ้มันมาฟาดแหลกฟาดแหลกโอเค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 โอ้โหทีนี้รอบนี้ทีนี้เรามาเรื่อยๆเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ ฟาดมัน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 โอ้ มาแล้วโอ้โหงานนี้ต้องสู้แล้วแหละต้องสู้แล้วต้องสู้แล้วโอ้โหโอ้ โอ้ยสู้ก็สู้วะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้จะตาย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  โอ้ย ถ้ามีปืนนะมันจะสุดยอดมากเลยมันจะเหมือนเจ้าเก็บที่เราเก็บเรียบเลยนะปรสิตคุงนะ โอ้โหโอ้ข้างหน้าโอ้โอเคพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วว้า โอ้ยก็จะขึ้นกูจะตายก่อนขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วเร็วโอ้โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห บางทีถ้าเกิดว่าเรารวมกลุ่มกันตีมันเราอาจจะรอดก็ได้นี่นาถูกต้องป่ะเพราะไม่ว่าเราจะเงียบขนาดไหนมันก็เจอเราอยู่ดี
หรือพูดง่ายๆว่าที่นี่ไม่มีที่ปลอดภัย
เอาละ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 รวมกลุ่มกันมันดีกว่าพร้อมกันลุมพร้อมกัน มาเถอะนะ นี่ช่วยตีช่วยตีนี่ มันก็สะใจดีแหละนะแต่มันจะดีมากเลยถ้าเกิดว่าเรามีคาตาน่ามีไหมข้างบนมีไหมคาตาน่าขอสักอันขอสักเล่มดิไม่มีเว้ยพรรคพวกเอาไปหมดแล้วอ่ะมีแต่ไม้เบสบอล โอ้โอ้ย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 โอเคโอเคโอ้โหพระอาทิตย์ตกด้วยเอายังไงดีเอาไงดีพระอาทิตย์ตกแล้วเราปลีกวิเวกดีกว่านะปลีกวิเวกแล้วแบบอยู่เงียบๆตรงนี้ไม่มีใครรู้โอเคไหมโอเคไหมเราจะอยู่เงียบๆหลังกำแพงตรงนี้แล้วกันนะวางไฟไว้ โอเคไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะปรสิตคุงนะ
คืนนี้เราต้องรอด
รอดชัวร์นั่นเห็นไหมดูข้างล่างดูข้างล่างข้างล่างกำลังดุเดือดเลยส่วนเรากำลังชิวๆนะ <laughs> เฮ้ย อะไรพังข้างล่าง มีคนอยู่ข้างล่างมันจะเป็นลางไม่ดีให้เรานะ โอ้โหโอ้โหตรงนั้นสามคนกำลังลุยกันหนักๆโอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ยโอ้โหดูแล้วโอ้โหโอ้โหไม่น่ารอด ไม่น่ารอดโอ้โหเห็นแล้วสยอง เงียบๆไว้นะปรสิตคุงนะห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นตายข้างล่างเฮ้ยข้างล่างนั้นเงียบๆหน่อยสิโอ้โห นั่นไงนั่นไงพูดแล้วไม่ทันขาดคำมันมาแล้วโอ้โหเอาละเอาละมันน่าจะตีแค่ข้างล่างใช่ไหมมันคงไม่มาหาเราใช่ไหมโอ้โหมันจะลากเข้าบ้านทำไมเนี่ย เนี่ยขึ้นมาชั้นสองโอ้โหโอ้โหท่าไม่ดีท่าไม่ดีกูต้องหนีสิแล้วเนี่ยโอ้โห แต่ละตัวไม่อยู่เงียบๆเลย โอ้โหหาที่ก่อนหาที่ก่อนหาที่ก่อนโอ้โห มันตามกูมาแล้วโอ้ โอ้โห อย่า นี่ นี่ อยู่ด้วยกันมันกว่านี่นี่ ช่วยกันตีช่วยกันตี มา มาเหอะมาเหอะนี่นี่นี่ <laughs> โอ้นั่นนั่นนั่นนี่มาดิมาสิมาดิ มาเลย อย่าทำ FC อย่าทำอย่าทำพวกนี่เอาดิเอาดิ โผล่มาเลยลุยแหลกแล้วมา มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มากี่ตัวก็มากี่ตัวก็มามาเลยโอ้โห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 ไม่น่ารอด กูยอมแพ้แล้วแบบนี้